สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของฮานอยเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่แปดเนาะค่ะเนาะ วันที่แปดฮานอยเราจะมีสี่รอบถึงห้ารอบสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งแล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปนำกันจุๆยาวๆเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฮานอยจะมีทุกวันของ ชอเชษชัยเมื่อวานแตกสามตัว โตดมื้อนี้เฮามาติดตามชมว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังอีกบ่เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะว่าจะถูกใจ เอฟ ซี บ่เนาะค่ะเนาะไปไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นของชอเชษชัยที่แตกสามตัวโต๊ดเมื่อวานเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นจังได มีไผใดไผตาม ฮานอยนำชอเชษชัยไหมเนาะเมื่อวานเนาะ คันผู้ใดบ่ท่านใดท่านตามมื้อนี้ไปใหม่เนาะซ้ายขยันไปฮานอยกันเนาะค่ะเพราะว่าให้แค่สี่หางนะคะหมู่บ้านเขาไปรอบเฉพาะจิตเนาะค่ะ สี่หก หกสี่ หกสี่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าฮานอยออกรอบเฉพาะจิตหกสี่สองเพิ่นให้มาสี่สองหกอ่ะถือว่าเขาว่าปังสามตัวแตกวันนี้ถ้าใครอยากตามของชอเชษชัยเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกเจ็ด หกแปด แปดเจ็ด แปดเก้า เบิ้ลก็จะเป็น หกหกแปดแปด สามตัว สามหาง หกแปดเจ็ดหกแปดเก้าหกหกแปดเด้อค่ะเด้อสองตัวเน้นสามหาง หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเออแปดเจ็ดเด้อค่ะสามหางเด้อพ่อแม่พี่น้องและสามตัวเน้นหางเดียวหกแปดเจ็ดนะคะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของน้องสำลีของน้องสำลีก็ได้ไป สามรอบจุๆพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบเฉพาะจิต สามเก้าเก้าสามต่อด้วยรอบ สามัคคีเจ็ดแปดตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ แล้วก็รอบพิเศษสามสอง สามรอบจู่ๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปต่อถ้าใครจะตามของน้องสำลีเตรียมตัวแคปหน้าจอ น้องสำลีให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย ห้ากับสอง สองตัวเก้าหาง ห้าสองห้าหก ห้าห้า ห้าสามสี่สองสี่หนึ่ง สองหก เก้าสอง ศูนย์ศูนย์สอง สามตัวสามหางหนึ่งห้าสอง ห้า สี่ห้าหกแล้วก็แปดห้าห้าเด้อค่ะ สองตัวเน้นห้าหาง ห้าสองห้าหกห้าห้า ห้าสามสี่สองเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามน้องสำลีเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเข้าไปหนึ่งรอบรอบพิเศษเด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่สามสองสองสามเนาะเข้าตัวเน้นตัวจออ่ะมื้อนี้ไปต่อผู้ใดเป็นแฟนคลับของ แมวน้อยนำโชคแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยสามกับเก้าสองตัวหกหางสามศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สาม ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดสามห้าสาม สองเก้า หกเก้าสี่เก้าเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคสองตัวเน้นสี่หางศูนย์สามห้าสาม สองเก้าสี่เก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปตัวพ่อแม่พี่น้องเป็นของผู้ใด กับขอบคุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเนาะเป็นของเลขมีที่มาก็ได้ไปหนึ่งรอบ ไปรอบเฉพาะจิตเก้าสามตรงๆให้แค่สี่หางเด้อค่ะเด้ออ่ะวันนี้ตามต่อเลขมีที่มาให้มา รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดพ่อแม่พี่น้อง สองตัวสี่หางห้าสาม ห้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ เบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อ เน้นที่ สองตัวเน้นสามหางห้าสามเจ็ดสามเจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียวห้าเจ็ดสามอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าก็ได้ไปรอบพิเศษเด้อค่ะหนึ่งรอบเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสี่กับหกสองตัวหกหาง สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าหกเจ็ด หกแปดหกเก้าเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสี่หางก็จะมีสี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่หกเก้า สี่สี่หกเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หางสี่เจ็ด สี่เก้าหกเจ็ด หกแปด สามตัวเน้นหางเดียวสี่หกเจ็ดนะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร อ่ะขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนคือเก่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของเลขล็อกกิ๊กนะคะล็อกกิ๊กก็เข้าไปที่สามสองสองสามรอบพิเศษวันนี้วันใหม่ไปใหม่ให้แค่สี่หางนะคะ เลขล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดสองเม็ดเดียวปาดคือท่าทางแถวะ ห้านอยสี่นอยถึงห้านอยรูดสองเม็ดเดียวสองตัวสี่หาง สองสามสองสี่สองห้าสองหกเบิ้ลสองสอง สามตัวสี่หางสองสองห้าสองสองหกสองสองสี่สองสองสามอ้าวจัดไปพ่อแม่พี่น้อง สองตัวเน้นสามหางสองสาม สองสี่สองห้าสามตัวเน้นสองหางสองสองห้าแล้วก็สองสองสี่ปาดคือเขาทาแถวพ่อแม่พี่น้อง เอาเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณามือนี้ว่าสองสิผ่านบ่ ท่าทางท่าทางมือนี้เนาะอ่ะต่อไปเป็นของ เซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มได้ไปรอบสามัคคีหนึ่งรอบเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย ห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะคะเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ด สองตัวสี่หาง ห้าสามห้าสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่คือของเลขมีที่มาเด่นนี่เนาะ เพิ่นสูตรใกล้เคียงกันมากเลยนี่ สองตัวเบิ้ลห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นสามหางห้าสามเจ็ดสามเจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียวห้าเจ็ดสาม เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเซียนเพิ่นมิตรภูเจงเจง จัดไปชอบของไผ แคปหน้าจอไว้เอาไว้พิจารณา ของซองสุวรรณไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ แต่ตัวรูดนะผ่านแน่นอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตัวรูดนี่เข้าหลายรอบได้ศูนย์เมื่อวานนี้นะ ศูนย์เมื่อวานนี่เข้าไปหลายรอบ เพราะว่ามาดามเขียนไว้อยู่ รอบสามัคคีก็มีศูนย์หนึ่งเนาะแล้วก็รอบปกติก็ศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์ไหนถือว่ารูดหมานอยู่เมื่อวานเนาะแล้วก็หนึ่งก็เข้าไปรอบ วี ไอ พี หนึ่ง แล้วก็รอบกาชาดรอบสามัคคีโอ้ยเข้าหลาย ถ้าตัวรูดพ่อแม่พี่น้องจับตามองตัวรูดนำเด้อค่ะเด้อ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยแปดกับศูนย์สองตัว สี่หางแปดเจ็ด แปดเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัว สามหาง แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์แปดเด้อค่ะสองตัวเน้นสามหางแปด เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็ เบิ้ลโอ้ยสามตัวเน้นหางเดียว <laughs> เว่าไปเว่ามาหลงสนเจ้าของแล้วพ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นหางเดียวแปดศูนย์เก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าต้องฟังเสียงมาดามดอกแคปเอาเลย อ่ะต่อไปเป็นของมาดามโอ้ยของมาดามกับบ่ผ่านแต่ว่าตัวรูดนี่แตกผ่านสลุยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัวรูดแปดนี่ก็เข้าไปหลายรอบแล้วก็หกเข้าไปหลายรอบนะเมื่อวานนะ แปดก็เข้ารอบสามัคคีแล้วก็เข้ารอบ เอ่อพิเศษแล้วก็เข้ารอบปกติเด้อพ่อแม่พี่น้องหกก็เข้ารอบ วี ไอ พี รอบสามัคคีเอารอบเฉพาะจิตเอาตัวรูดเฮ้าเมื่อนี้ผู้ใดมันรูดเฮ้ารูดไป หรือตัว แลนเนาะ ผู้ใดชอบวิ่งเอาวิ่ง เมื่อนี้มาดามให้ รูด สี่น้อยถึงห้าน้อยศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง ศูนย์สองศูนย์สาม หนึ่งสองหนึ่งสาม เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามตัว สามหางศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องสามตัวสองตัวเน้นสามหางศูนย์สองศูนย์ สามแล้วก็หนึ่งสองสามตัวเน้นหางเดียวศูนย์หนึ่งสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ